สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายการใช้ if เบื้องต้นการทำงานของ Excel นะคะ เราก็จะใช้จากการสุ่มขึ้นมานะคะ หรือว่าคิดขึ้นมานะคะ เกณฑ์ยอดขายขั้นต่ำที่จะได้โบนัสก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ยอดขายที่เขาทำได้ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ ใส่สูตรเลยค่ะ เท่ากับตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับยอดขายที่ได้นะคะ enter ก็แปลว่า true นะคะ แปลว่าจริงนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่ายอดเงินที่เขาจะได้รับโบนัสนั้นกี่บาทนะคะ โบนัสก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะคะสวัสดีนะคะ I I F นะคะแล้วก็ใส่ true นะคะ question mark อันนี้นะคะ แล้วก็ question mark คูณกับตัวนี้นะคะ question mark แล้วก็ศูนย์วงเล็บนี่นะคะยอดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น สองพัน บาท ยอดก็จะได้ สองร้อย แล้วลองถ้าเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย บาท ยอดก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองพันสองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จากการได้รับโบนัสเนาะ ขอบคุณค่ะ